ท่านผู้ชมมื้อนี้ครับมาพบกับผมอีกแล้วครับสองสายฟ้าผ้ารวยเนาะครับมื้อนี้กับผ้าท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดปูเจ็ดสองหรือว่าปู่หมากแข้งใหญ่เนาะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับ เอาเป็นว่าไปฟังปูนกันนะครับ ปูสิให้แนวทางสวกหลาบห้องว่าจังไดเนาะครับ โอ้บริเวณ วัดปูกะกว้างขวางครับ สะอาดสะอ้านเนาะครับ ผม เอาเป็นว่าไปฟังน้ำกันครับ ผม
แม่นบ่
มันได้เรียกเขาความเด้
แม่นบ่ปู่
บ่ มันงวดมันบ่เขาเด้
แม่นบ่
เอองวดมาหันมันนั่นมันมีแต่เลขเจ็ดเฮาเขา เลขเจ็ดนั่นเลขเลขตัวเที่ยวให้เบิ่งนี่ไหมนี่สูตรนี่เลขที่ว่าป้ายแดงเฮานะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ป้ายแดงแปดกับเก้าเห็นปะ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
มานะ อ่า ที่เรียกเฮาแกะสูตรใหม่นี่นี่แปดกับเก้านี่ มันมันเข้าแล้วเฮาก็มาใส่
ค่ะ
สูตรนี้ลดเฮานี่สูตรนี้กับเขาไอ้สามกับสี่นี่
ค่ะ
เขาใส่สูตรนี้กับสูตรนี้สูตรนี้เข้าสองสูตร
ค่ะ ค่ะ
ประกอบบ่ถึก
ประกอบบ่ได้
แม่นมันได้จะ
มันหันมีหกนำเนาะ
มีสามแปดสามเก้าห้าแปดห้าเก้าบ่ฮอดหกบ่มีหก
แม่นแม่นแม่น
แม่นมันเลยหลุด นี่สูตรสูตรที่เขาไล่ว่ามันมันมาด่างเขาบอกไปนี่นี่
อืม
เขาบอกสูตรนี้สูตรนี้ก็เดินยาวกันเด้
ค่ะ
นี่เก็ตเก็ตกับแปด นี่เขาเสียสูตรนี้ไปงวดนี่เจ็ดกับแปดอืมระวังมาด่างนะตามไปบนได้คือกันเจ็ดกับแปดออกหาเจ็ด
ค่ะ
หนึ่งกับสองออกแปดสองแปดกับเก้า ออกแปดสามมาหันนี่ห้ากับหก
ค่ะ
มาสามหก วันนี้แปดกับเก้า
ติดไว้แม่นบ่
แม่นติดกับแปดกับเก้าให้มี
ค่ะ
ถ้าให้เน้นล่างหลายก็บน
แปดกับเก้า
ถ้าบนก็ไปได้ว่าหันมันหกกับไปบนได้เด้เออหกกับไปทั้งบนทั้งล่างนี่เออ
แม่นแม่นแม่นโบราณแน่เนาะปู่เนาะ
แม่นบนล่างได้ถ้าให้แปดกับเก้า
ค่ะ
ต้องมีนะ
ค่ะ
แล้วเขาก็มา ส่วนนี้ปลายยางเขานี่งวดที่สิบนี่
ค่ะ
มาชี้กับหางก่อนนี่ ให้ติดนี่สี่กับห้าให้มีตัวหนึ่ง
ค่ะ อืม
มามาแปดกับเก้าเห็นป่ะนี่มันเข่า
ค่ะ
หกแปดแล้วเขามาใส่สูตรนี้นี่ สูตรที่เง่านะนี่บอลหลุดเด้ ที่ว่าลักร้อยบวกหนึ่งเนี่ยคงที่นี่มาหันมาสามกับสี่วันนี้หนึ่งกับสอง
อืม อ๋อ งั้นนี่
แม่นเขาเอาสามสูตรนี่ประกอบประกอบกัน
กับแปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองหั่นแหละ
ได้นี่บทปูวันนี้
แม่นนี่เด้นี่เด้สูตรที่เขาออกมาสามสูตรมานะ สูตรหนึ่งนี่แปดกับเก้า
อ๋อนี่ ค่ะ
สูตรหนึ่งนะสี่กับห้าสูตรหนึ่งหนึ่งกับสอง
ค่ะ
สูตรสูตรละตัว
ค่ะ
บ่กล้าลด เพราะสองสูตร เพื่อเขาสามสูตรนี่นี่
ค่ะ
ติด มันได้ไม่ตัวดีนะครับพยายามให้มีมีได้หนีนะ
มังน้ำปูอยู่ดอก
ให้มันติดซุ่มนี่ไว้เนาะปูเนาะ
แม่นนะติดติดไว้เลยนี่ ประกอบให้กันได้ เออ
ค่ะ
มาหันเขา เขาประกอบประกอบบ่ได้แต่มันมันเข้าสองสูตรเออ
ค่ะ
สูตรล่างก็มีสามอืมสูตรบนก็มีแปดมันเออเขาเข้าแต่เขาบ่
ค่ะ
หาตัวประกอบบ่ได้แต่วันนี้เขาคิดว่ามันสิ ถ้ามันได้แบบพลาดแล้วมันสิเขาอืม
ค่ะ
มีได้หนีละนี่
แปดสอง มักนำปู่อยู่เดะ แปดสอง วงไว้
ก็ประกอบว่านี่ไงเอาคนเป็นไม้ให้ตัวเดียวนี่ สี่สองแปดเอาเลย
โอ้สวยสวยปู
บน
มักอยู่ มักแปดสองอยู่แปดสองแปดสาม
มาละ ว่านี่ละ ประกอบให้มานี่นี่ละ
ค่ะ
หนึ่งเก้าห้านี่หนึ่ง เก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็เก้าสี่แปด ดูดีบัดนี้นี่
ค่ะ
แล้วประกอบตัวนี้นี่ ถ้าเรียกร่างนั้น
สี่แปดออกยาก ปู่คือบ่เอาสี่เก้าแปดโลดนะ
มันมาตามนั้นตามตาม
มันอ๋อตาม
ตามถูกเขาเด้
ตามทรัพย์
ถูกทั้งถูกทั้งเขาตัวนี้
อ๋อ
อันนี้ถูกถูกอันนั่นแท้นะ
ค่ะ
ถูกสองตัว
อ๋อ เอามาใส่กันทางนี้นำ
แมน เขาเรียกคำนวณน้ำความตาเรียกร่างเนี่ย
หกเจ็ด
หกกับเจ็ดนี่เดินดี
เด่นเด่นเนาะปูเนาะ
ค่ะ
เด่นเด่นเด่นล่างหกกับเจ็ดแล้วเขาเอาสูตรมาหันไหมสูตรที่เขามาเบิ่งนี่สูตรนี่
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยมาประกอบใส่ตัวเด่นมันหกกับเจ็ด
อ๋อ
แปดกับเก้านี่
ก็เลยได้
นี่ได้
แปดเจ็ด
เจ็ดแขนบักแปดหกดอกแล้วนี่
ค่ะ
คือตัวเด่นมันแปด
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดตัวเดียวเลย
ผมมักอยู่แปดเจ็ดงวดนี้
ค่ะ ตัวเด่นแม่นบ่
มีเด่นนี่ร่องมวนนี่ร่องดอกนี่
ค่ะ
ถ้ารถมากคือเก้าเจ็ดเก้าหก
ค่ะ
คือ ให้ติดหกกับเจ็ดไว้ล่างนะ
ค่ะ
แต่ส่วนเฮานี่ตัวตัวนี้มันมา นิ่นล่างเด้ถ้าบังนะ นี่ สองตัวท้ายเนาะเจ็ดกับแปดนี่ นี่เจ็ดกับแปดออกหาเจ็ดใช่ไหมนี่เจ็ดมา หนึ่งกับสองแปดสอง แปดกับเก้านี่ออกมาแปดมาแปดสามห้ากับหกมาน่ะนี่ มาสามหกมันมาลางเด้
ค่ะ
วันนี้แปดกับเก้าเขาเลยเอามาใส่สูตรเดียวเท่านี้
แปดเจ็ดเนี่ย
เออมันสีได้เลขแค่นี้นี่
โอ้สวยสวยปู
แปดกับเก้ามาใส่แปดเจ็ดแปดหกเก้าหกเก้าเจ็ดตาบัก บักแปดผมหลอกแล้วมันวะเขาก็เลยเอา
ค่ะ
เป็นแปดเก้าเทียน
งามอยู่ แปดเก้านี่หนูว่า
นี่ คือตัวเด่นๆมันคือแปดเจ็ดนี่อืมบ่บ่ให้หลายกว่านี่
ค่ะ แล้วติดแปดหนูมักนำอยู่
คือ
มักแปดสอง สองแปดปู่วงไว้แล้ว
วงแล้วตอนลางพยายามนะที่ที่ว่าเป็นเงินเยอะ
อย่าลืมเด้อตี
ตัวใด
นี่ได้รุ่นแท้เลยเลขเลขก็เลยทั้งหมด
แปด
แปดเจ็ด
ทั้งหลัง
เก้า แปดเก้าติ
แปดเจ็ดตัวเดียวเลยนะ
แม่นกับนี่เด้ อันเข้มบ่นี่อืม
แปดเจ็ดเลยนะเข้า
ค่ะ
เข้มเด้อืมคือว่ามันนั่น ศูนย์หนึ่งนี่นี่แหละเด่นเด่นแล้วนะแปดแปดกันไว้แล้วนี่คือแปดแปดแปดเจ็ดแปดหกออกแล้วเหลือแปดเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
แม่นครับแปดห้าก็ออกเลย
ค่ะ
หมดนี่แค่ร่องเด้เนี่ยเอาตามสูตรเสื้อ
แต่ว่าต่ำแปดเจ็ดตัวเดียวเลยผมก็จะเอาอยู่ตรงวันนี้
เอาละ เพราะว่ามันใส่ปีใหม่ให้นะบ่เอาหลายตัวนี่เอานี่คู่เดียวเลยนี่ถ้าผู้
ค่ะ
มักอันนั่นก็ตัดหางเอาเดี๋ยวเก้าหาตัวร่องมันนี่เก้าหา
ค่ะ
อืม อ่าคือตัวนี้เนี่ยมันคือตัวนี้แหละเนี่ยตัวเดียว
สองแปดติ
แมนตัวเดียวเลย
ให้ตัวเดียวรถบนมักน้ำปูอยู่ดอก
แมนสี่
สิไปจัดน้ำปูอยู่ดอก
เรียกตารางบ่ทันได้นั่นดอกให้เวียดปีนี้กัน
<laughs>
มันเวียดปีแล้วแต่ว่าให้มันนั่นวิทย์วันนี้กันมันว่าตรง
มึงเรือเต็นมาตรงบ่มันตรงกันนี่ได้ล่ะ
ตา บ่ตรงกับบ่อันติดตลอดติดบนตลอดเด้เห็นบ่นี่
ค่ะ
มันกับแปดเออมีตัวใส่นี่อันนี้ก็สามกับเขาสามห้า
ค่ะ
มันประกอบบ่ถือกเออเขาบ่ทันได้ประกอบมันบ่ประกอบมันมันบ่ถือกช่วงนี้
ค่ะ
อืมแต่เขาเอาสูตรนี่สูตรของเขามาได้นี่
ช่วงท้ายปีมันยังหลุดตัวสูตรนู้นกันช่วงท้ายปีมันยังหลุด
ว่าตัวตัวอย่างเขาเขาเข่าเนี่ยตัวอย่างมันมาสามเข่าสามห้ามามาแปดเข่าหกแปดทึ่งๆนี่สามตัวทึ่งมันเข่าบนเด้มันเข่าตัวตดเห็นป่ะสองสามห้า หก โอ้ศูนย์หกแปดเห็นป่ะนี่ศูนย์กับแปดกับมา
มันมัน
แต่ว่านี่นี่ คือให้ติดบนไว้ได้บนน่ะสองสามสี่ให้ติดบนอย่างเดียว
อย่าป่าได้ตี
สองสามสี่ติ
เออให้ติดบนไว้อืม
ค่ะ
บ่ได้บ่มีบ่ได้กินสองสามสี่บนน่ะให้ติดตัวนี้เออ
ค่ะ
ให้รักสิบรักหน่วยเท่านั้นดิสองสามสี่นี่
ค่ะ ใส่แปดสองสองแปดตัวเดียวโลด
นี่เขาก็มาใส่ตัวนี้แล้วนี่นี่เขาประกอบให้นี่
เนาะ แม่นอยู่ พอมันจับบ่ถือเพราะมันออกเลื่อนมันออกเลื่อนมันเวลามันออกไหม
มันเรียนก็สร้างตัวอย่างนี้เขาเอาหลายทางมาใส่นะนี่
นั่นล่ะ ค่ะ
หลายสูตร เขาบ่ได้ได้
โยมโยมสองแปดรถเนาะปูอันนี้เนาะ
แม่นี่ตัวเดียวเห็นแขนเลย
กับ แม่น
เครื่องอันลอตเตอรี่หาซื้อนี่ละ
หนูจะไปซื้อลอตเตอรี่ดอกแปดเจ็ดแปดเก้า
ชุดนี้ไว้นี่ ถ้าซื้อซื้อชุดนี้มันบ่ได้รุ่นเด้อมันได้หกตัวอืม
โอ้
<laughs> อันนี้สองตัว <laughs>
เอาว่าให้มันสองแปดล่างกันดิ สิไว้คนซื้อน้ำได้บ่ตี
แปดเจ็ดนี่ได้รุ่นรุ่นสองตัวนะอันนี้ได้ได้รุ่นหกตัว
ค่ะ ได้รุ่นหกตัวตี
แม่น <laughs> คือเรียกเรียก
ปาดเอาผู้บริหารเขียนปูซื้อปูปูหมาแข่งไง
มันปีใหม่เด้กับเปลี่ยนใหม่เลยเออ
เปลี่ยนซื้อไหมเนาะครับเนาะ
ปูหมาแข่งไง
แม่นอยู่ว่าก็อีหลีมาแข่งไงก็เห็นเลย
แม่นบ่
ว่าต้นท่วมกดพุ่นมาแข่งอีหลีเด้
อืม ปูหมาแข่งไงบัดนี้เอาปีใหม่เปลี่ยนซื้อใหม่โอ้ยปีใหม่ยังได้เปลี่ยนซื้อใหม่กันอยู่
แม่น <laughs>
นำใหม่กันอยู่
เปลี่ยนให้มันเข่านะเด็กมันเข่าแข่งไง
แม่นอยู่ ลองมือลองมือ ปูหมาแข้งใหญ่
เออคิดว่า
ให้แล้วงวดแรกบ่ปูเอางวดแรกเลยบ่
แม่นงวดแรกเลยนี่
งวดแรกปูหมากแข้งใหญ่เปิด
เออมาแข่งไงเพราะมันสิได้ฮู้ว่าอันมาแข่งไงมีบ่นะคนอุดรอืม ตำรา ตำรามันอุดรนะมาแข่งไงถึงมาแข่งนะ
ค่ะ โอ
อืม้ มาแข่งสมัยเก่าตีเฮ็ดไงหลายจนเฮ็ดกวางได้พุ่นแล้ว
ต้นมันอยู่ไสล่ะปูสิไปถ่ายเบิ่งนี่
เดี๋ยวอยู่คนหลังพุ่นน่ะ
บ่แข้งใหญ่นี่
นี่ลีนี่ท่วมนั่นนี่พา
ค่ะ
มาเบิ่งเรื่อยพาน่ะ
ค่ะ
ว่ากับเพชรพระรวยบ่เสียนะ <laughs> ว่าเบิ่ง
<laughs>
หัวขวัญโอ้ยมันเหลียตะโป
ปูหมากแข่งใหญ่ดิ ป้า มามาน้ำปูอยู่ดิงวดนี่ จับน้ำปูอยู่ดอก
เอางวดแรกเลย
เอาครับสำหรับ
ปูหมากแข้งใหญ่
งวดนี้เนาะครับเนาะ
เป็นแคนเลยแคนแคนน้อยๆน้อยๆแคนแคนเข้ม
ปู ปูมาแข่งใหญ่เนาะครับเนาะ ปูเจ็ดสองเฮาแหละครับ ผม
บ่ล่ะปูหมากแข้งหน่อย
แต่ว่าน้ำ น้ำปีนี้เพิ่นก็
ๆเออ
เป็นปูมาแข่งใหญ่ สิพาไปเบิ่งต้นอยู่ดอกนี่
ปูใหญ่ปูใหญ่เลยนะ
โอ้เด็กก็งามนี่
ไปแม่ใส่ฝาก
แปดเจ็ดงามงามแปดเจ็ดนี่ผมสิเอาอยู่ดอก งวดก่อนนี่ผมเอาอยู่แปดเจ็ดนี่ งวดนี้เอาอีกอยู่นี่
มันมันมัน โอ้ยคิดคิดคนก็คิดว่า บ่มีหม่องฟิวแล้วก่อนนี่
ค่ะ
อืมแล้วมันมันห้อมนะมันบ่หลายบ่หลายโต
อ๋อ
มันไก่แล้วคุณเนาะ
ห้อม คือเฮาเห็นเห็นทางมันเห็นมันเดินแล้วนะคิดว่ามันสิหลุด มันมาหันแต่ละสูตรบ่หลุดเด้ หลุดสูตรเดียว
ค่ะ
สูตรที่เฮาเฮ็ดมานี่ หลุดสูตรบักชีกับหานี่มันลดแต้มหนึงนี่
ค่ะ
สูตรนี้เฮาลดนี่ พอมันมาชนกันกับตัวนี้สามกับสี่บ่ลด
ค่ะ
ตัวนี้ก็บ่ลดนี่แปดกับเก้าก็บ่ลดอืมแต่เฮาสูตรนี้เฮาเฮาบ่มาเชื่อนี่
ค่ะ อ๋อ บ่เอาไปนำ
ถ้า แม่นบักหากับหกมาว่าเอามันสองตัวนี่
บ่ได้เอาไปนำ อันนี้รวมรวมสามสูตร
แม่นว่ามันสิหลายความ แม่น
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้
เอา
สายฟ้าพาดด้วยก็จะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้เงินไหลกองทองไหลมากครับ ผม ขอบคุณครับ